สวัสดีครับ วันนี้จะพามารีวิว ค่าย Honda ครับผมเป็นตัว ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ นะครับ ปี สองพันยี่สิบ สีดำเดิมโรงงานนะครับผมเดี๋ยวพาไปชมของแต่งรอบคันกัน คันนี้มาพร้อมท่อแต่งนะครับผม Slip on ไทเทเนียมครับ รถสวยๆครับผม สวยๆเลยครับ พามาชมเลขไมล์กันครับผม รถวิ่ง สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับ มาพร้อมชิวหน้าแต่งนะครับของ Magtech แล้วก็อุดกระจกแต่ง ไฟหน้า แอล อี ดี นะครับผม รถสวยๆ ใครหาอยู่ครับแนะนำในคันนี้ โซ่สเตอร์ยังเอี่ยมๆเลยครับ มีท้ายสั้นแต่งนะครับผม ไฟเลี้ยวหลังแต่ง แอล อี ดี พาไปพาไปฟังเสียงท่อกัน สำหรับท่านใดหารถสวยๆไว้ใช้งานราคาไม่แพงนะครับ แนะนำ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ ปี สองพันยี่สิบ คันนี้รถสวยไม่มีอุบัติเหตุชนหนักหรือดัดแปลงสภาพนะครับ ทางเรารับประกันเครื่องยนต์ให้ทุกคันครับที่ออกจากร้านเราไป ท่านใดอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมครับผมทักไลน์หรือทักแชทเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศครับ ขอบคุณมากครับผม